สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบ้านสวนพร้อมเข้าอยู่ที่ใกล้วัดดังของจังหวัดนครราชสีมาครับ เป็นวัดบ้านไร่วัดหลวงพ่อคูณนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ครับเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ตารางวาครับ ขายถูกๆเพียงแค่ หกแสน บาทครับ ใกล้วัดบ้านไร่วัดหลวงพ่อคูณนะครับ เพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นครับ ท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจครับ สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้นะครับ เบอร์โทรแมนจะอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนะครับสำหรับบ้านหลังนี้จะตั้งอยู่ที่บ้านดอนน้อย ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาครับ เป็นบ้านครึ่งไม้ครึ่งปูนนะครับ ไม้จะเป็นไม้พยุงนะครับผมสำหรับบ้านหลังนี้สามารถเข้าอยู่ได้เลยนะครับ หรือว่าจะมาต่อเติมรีโนเวทใหม่ก็ได้ครับผมสำหรับภายในบ้านนะครับ จะมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องโถง และ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องน้ำนะครับ ถ้าหากชื่นชอบและสนใจติดต่อได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ